บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา
สวัสดีจ้ามากิน ข้าวปุ้นปลาหมวยอีกแล้วจ้า
มาจ้ะพี่น้องจ๋า เบิดนาที มีแค่นี้จ้ะ มาสาวปลานี้ไปบ่วิดบ่พ้นดอกจ้ะกับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องปาด ข้าวปุ้นไอ้บ่าวแดงอีกแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ยนี่จ้ะพี่น้องจ๋าห่อละสิบบาทเด้อจ้ะผู้ใดสนใจไปกดในตะกร้าต่อต่อสาวปลาได้เลยจ้าสาวปลาปักหมุดไว้แล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> ขายของ <laughs> ขายเก่งนะช่วงนี้มา พร้อมกับผักขาจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวปุ้น ขออนุญาตคำแรกแหกหมานจ้ะพี่น้องอืมแสบอีกแล้วแสบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ามามา
กินผักคาลงไป
อืม โอ้ ลืม แม่ครูบอกว่า ผักขานั่นยัดเข้าไปหลายลูกนะ เริ่มแม่เริ่ม มันเป็นความเคยชินกิน <laughs> มันมักหยัดบัวหยัดบัวเนาะ จ้ะพี่น้องเส้นข้าวปุ้นอีหลีเหรอ ใส่กุ้ง เมื่อวานกินกุ้งใหญ่มื้อนี้กินกุ้งหน่อยจ้ะ อืม หมากผักอีนูน หมากผักสาบ สปามากินกับข้าวปุ้นลองเบิ่งมันสิเข้ากันบ่ อ๋อ
แม่จับพี่น้อง ว่าพี่พินพี่น้องดำจ้ะ พี่ค่ะ
แบบนี้พี่น้อง
น้องบอล
เข้ากันอยู่ จริงๆถ้าเป็นประเภทผักเนาะพี่น้องเนาะกินกับหยังก็แซ่บ ผักอีตู่ อืม เนี่ยมันเข้ากัน ของแท้ มากอันนี้เนี่ย
ถูกมาเลยจ้ะ
อืม ในตะกร้าต่อต่ออีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อืม อืม ผักอีโปนี่ก็เข้าก็ก้อยข้าวปุ้น ลงงานอีกแล้ว เอ้า บ่ได้อะแม่ ให้งัดจ้ะ ป๊า ว่าแล้วตัว อืม เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าสมน้ำหนาด้วยพี่น้อง อืม
ไม่อยากบอกพี่เอฟซีอย่าสมน้ำดาเด้อ พี่เอฟซีเสียใจ
อืม อืม
น่าเลยจับเนาะ
ผู้นั่งคนก็จะว่าคอยถาส้มน้ำหนาจะอยู่ด้วยสาวปลา
อย่าพูดสมน้ำหน้าพี่เอฟซี
อืม ผู้ใดสนใจกดในตะกร้าเด้อจ้ะ
ดวงแจกกันเลย
คำสุดท้าย
คำที่ผัดแปรรอจ้ะ คำสุดท้ายแช่รอจ้ะ
รอมากๆเลยจ้า เอาเอาเลยจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดสนใจกดในตะกร้าข้าวปุ้นมาพักสาบกะกดในตะกร้าคือกันจ้ะพี่น้องจ้า ในตะกร้าต่อๆนอกจากมื้อนี้สาวปากะขอลาไปก่อนนะจ๊ะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ้า สวัสดีจ้า
บาย ค่ะ